วันคลอดลูกปะเนียนแฟนจะมาซาโพดก็เลยคลอดท่ารถ
อืม
ก็เลยเอาลูกไปให้อันหมอ
เออ
ที่โรงพยาบาลสายโรคก็ยังติดกันอยู่ลูกก็เป็นผู้หญิงมาสั่นให้อยู่
อืม
ก็เลยเยือนให้เพื่อนมันได้ตัดสายอันลูกให้
โอ้ ๆ ๆ ๆ
จ้า
ครับ
นี่ล่ะ
กับสวัสดี เอฟ ซี เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะมื้อนี้แอดมินกาจะพา เอฟ ซี มาตามคุณแม่หอมหวนนะคะ เพิ่นจะไปถวายต้นเงินอยู่วัดนะคะ กะยินข่าวว่าเจวันเพิ่นได้ฝันเนาะค่ะ ความฝันของเจวันนี่ก็แม่นนะคะ เพิ่นฝันดีนะคะ ความฝันเพิ่นจะเป็นจังใดสิได้มาฟังไปพร้อมกันเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็สิได้ตามทางเจวันไปฮอดวัดเนาะค่ะ ตอนนี้แอดมินมาฮอดบ้านคุณแม่หอมหวนแล้วนะคะ ค่ะ แต่รู้สึกว่าเพิ่นกำลังจะไปวัดกันเนาะค่ะ ก็สิได้ตามทางด้านทีมงานเพิ่นไปวัดเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดที่เขามาแล้วก็มาตามไปพร้อมกันนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่อง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเป็นแนวทางนะคะ มาฝาก เอฟ ซี ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยอดมา
ยิ้มเลยด้วยยิ้มเลย
อืม
ปูนว่ายิ้มยิ้มแล้วจะได้ยังได้
โสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขังพะลัง
เออเจวันอืม
จ้าลูกยังติดตนอยู่บัดนี้แล้วไปให้หมอได้ลูกผู้หญิงเขาเลยตัดสายลูกให้เพิ่นก็เลยบอกว่า
เออ ๆ ๆ อืม
ไปหาเสื้อเด้อเลขตัวนี้
เอ
อืม
อ
โอ้
นี่บ่
รถเจวันบ่ค่ะ
สองเจ็ดว่าซั่นไปหาเสื้อมันสิออกตัวนี้แล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม อืมอือ ๆ ๆครับ เออ สองเจ็ด
อันปูกับปล่อยอยู่นี่เสียงโกนเนาะ
อ้าว แม่นเดะล่ะ ว่างหั้นก็เจ็ดสองเดะ
แปดหกอ่ะ บ่
อ้าว ว่างหั้นก็เจ็ดเจ็ดสองยอดผ้าป่าแม่นบ่
โอ้ยอย่าปะปา
เออมันเข้าพอดีตั่วล่ะครับบาด
ยอด เขาก็ยอดผาป่ากับเสียงโกนปูเนาะค่ะเนาะ
เข้ากับยอดผ้าป่าพอดีเนาะครับเนาะ
ค่ะ อันนี้เสียงโกนปูน
โอ้ เสียงกวนปู่บ่น่ะ
เสียงโกนมาหาเงี้ย
โอ้ เสียงกวนมหาเฮงอืมแปดหก
ค่ะแปดหก
โอ้แปด
เนาะ
แต่ว่านี่นี่พญานาคเจ็ดเสียนสององค์นี่
หก
เออ ๆ ๆ แม่น ๆ ๆ
มันได้บอกว่าไปซื้อเอาเด้อสั่นหาซื้อเอามันสิออกตัวนี้ล่ะในความฝันน่ะนะเพิ่นเขียนใส่ให้เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้สองเจ็ด
เออ โอ้โอ้ อืม เออ ในความฝันเนาะ
ค่ะแต่ลูก
ฝันเมื่อคืนนี่บ่
ฝันแต่มื้อวานนี่ค่ะ
ฝันฝันได้จักมื้อแล้วค่ะเจวัน
ฝันเมื่อวานนี้
อันฝันว่า คลอดลูกปะเนียนแฟนก็มาซาโพดก็เลยคลอดคารถ
อืม
อืม
ก็เลยเอาลูกไปให้อันหมอ
เออ
ที่โรงพยาบาลสายรถก็ยังติดกันอยู่ลูกก็เป็นผู้หญิงมาสั่นให้อยู่
อืม
ก็เลยเงินให้เพิ่นเพิ่นเลยตัดสายอันลูกให้
โอ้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 อืม
จ้า
ครับ
นั่นล่ะเพิ่นเลยบอกว่า ไปซื้อเอาเลขสองเจ็ดนะสั่นเพิ่นว่า
อืม ครับ
เดี๋ยวออกตัวนี้ละเพิ่นว่าในความฝันน่ะนะอันนี้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับครับ
ครับผม
ค่ะความฝันก็คือ
ความฝัน
ค่ะ
ครับ
หันกะสิขึ้นผิดคัน
มาเว้าค่ะ
โอ้ย จะขึ้นผิดคันคันนี้
ได้เบิกทรัพย์
เออ
ว่าจะขึ้นรถพอไหวจะขึ้นรถเจ้วรรณแหมมันคือกันแหม
ค่ะ
เอฟ ซี
พอปูเราก็ระวังหกระวังหกอยู่
โอ้
โอ้
เออแม่น
เด้
ระวังเด้อค่ะทะเบียน
แม่นแม่นเออ
ค่ะ
รถเพิ่นน่าสนใจแฮง
กับของเสียจวนพอดีเนาะเลขตัวนี้
เออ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 
เลขตัวนี้ของเสียจวนวิ่งเจ็ดวิ่งหกของเสียจวน้
อืม โอ อืม
เสียจวนก็วิ่ง
เพิ่นฝันว่าเพิ่นกินบักหอย
โอ้เสียงจากเสียงก้นมหาเฮงตัวนี้
เออ เออ
ค่ะ
แปดหก
เออแม่นแล้ว
อื
โอ้
ตรงกันกับเลขกันป้ายทะเบียนรถไม่ปูเด้
ม
เออ
หนึ่งหกแปดสี่
หนึ่งหกแปดสี่
ของมหาเฮงแปดหกสี่หนึ่ง
เออโอ
อันนี้กับมาแปดห้กอีกสองเจ็ดแปดหกจ้ะวนเวียนอยู่นี่ล่ะ
แปดหกคือกันเอา ครับผมรู้สึกว่าเลขติดตรงกันหลายหม่องนะครับเมื่อนี้เด้อทะเบียนรถแต่ละคันนี่เข้าวัด
ค่ะ ค่ะ
<laughs> น่าคิดน่าคิดแล้วครับเนาะ
ค่ะ
เออ
นั่นแหละขั้นขาวไปเปลี่ยนป้ายใหม่
เออนะคันขาวน่ะเปลี่ยนป้ายมาอย่างนี้นั่น
หนึ่งหกแปดสี่
แปดหกแปดสี่
ค่ะ
เอา
ครับ ครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณเจวันได้หลายเด้อ
ครับ
อ่า
ค่ะ ค่ะ มาเบิ่งรถแม่หอมเพิ่นเปลี่ยนป้ายใหม่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะไอ้คู่มัน
แม่ครู่เปลี่ยนป้ายใหม่หนึ่งหกแปดสี่เนาะ
stop ก่อน stop ก่อน stop ก่อนอ้าวหนึ่งหกแปดสี่นะครับเด้อ
ค่ะ ค่ะ หนึ่งหกแปดสี่เด้อค่ะสำหรับรถแม่หอมหวน
อ่า ซึ่งตรงกันครับ คันนี้อีกต่างหากนะครับเด้อ
ค่ะตรงกันนะคะ
สี่ครับเนี่ยตรงกันอีกต่างหากครับไป
ค่ะเป็นเรื่องเล่าวที่น่าสนใจเมื่อกี้แอดมินก็สิขึ้นผิดกันว่าสิขึ้นรถพอไหว
ตรงกันหลายคัน
<laughs> เอฟ ซี เอ้ย บาทนี้ลงหน้าลงหลังเด้อค่ะ ว่าสิขึ้นรถพอไหวรถจอดใกล้กันจังสี่เนาะรถคือกันแอดมินได้สิไปขึ้นรถเจวัน เพิ่นก็เลยได้เว้าความฝันให้ฟังว่าฝันเห็นรถอยู่เด้ เพิ่นได้ว่าเนาะให้เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ได้หลายเด้อค่ะที่เขามาชม ค่ะมื้อนี้ก็ได้มานำพ่อไหวเนาะค่ะโชเฟอร์ใจดีให้ขี่รถนำ <laughs> มันบ่ได้เอารถเจ้าของมาเลยสิหลงขึ้นรถเจวันเด้อค่ะ เอฟ ซี ก็เอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเนาะค่ะทางช่องเป็นสื่อกลางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ตอนนี้ก็สิตามคุณแม่หอมหวนไปบ้านนะคะ ผู้ใดได้เข้ามาเบิ่งในคลิปก็ให้โชคให้หมานเด้อค่ะเด้อให้ร่ำรวยไปนำกันทำบุญร่วมกันเนาะค่ะเนาะสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ เสริมดวงเสริมบารมีเจ้าของนะคะ ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆที่เขามาชมในคลิปนี้นะคะ คลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณโชเฟอร์ใจดีให้ขี่รถนำเด้อค่ะมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ